ซื้อของที่เป็นสีรุ้งค่ะ ต้องแยกตะกร้าใครซื้อได้เยอะกว่า คนนั้นชนะ
<laughs> จริงเหรอคะ
จริง
<laughs> อะไรจะขนาดนั้น
NeNewTer Channel
วันนี้เราอยู่ในชุดธีมสีสายรุ้ง challenge วันนี้เนญ่านิวยูต้องหาของในเซเว่น ที่เป็นสีสายรุ้งเท่านั้น โอเคไหม
โอเค
ในงบคนละ
100 บา
100 บาท
ท
มาดูกันว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน แล้วก็ ของนั้นเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง โอเคไหม
โอเค
ไปกันเลย
Go go
หยิบตะกร้า เอาตะกร้าคนละอันนะคะ คนละใบ
แต่หนูไม่อยากเอา เอาอันนี้ จะเอาอันนี้
ไปทางนี้ก็ได้ค่ะ ในงบคนละ100 บาทนะคะ
ได้ไหม
มาดูกันว่า เบาๆค่ะเบาๆ ไม่ได้ค่ะ นี่เกินงบค่ะ อันนี้เกินงบนะคะ
อันนี้ 300บาท
ไม่ใช่สีสายรุ้งด้วยนะ สายรุ้งหรือเปล่า สีสายรุ้งหรือเปล่านะ
เดี๋ยวนะ
มีงบคนละ100 บาทเท่านั้นนะ ว้าว ต้องใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยนะ แค่แบ
เดี๋ยวกล่องเดียว
อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ตรงนี้ก็มีแล้วด้วย
ที่ติดโทรศัพท์
นี่ไงนิวอยากได้
เมื่อกี้น้องหยิบไปแล้ว นั่นแหละที่หนูหยิบเมื่อกี้แหละ
แล้วมันอยู่ไหน
นี่ไง สายรุ้ง สงสัยจะได้ของเล่นกับขนมเท่านั้น จริงหรือเปล่า
โอเค
โชว์ด้วยค่ะ โชว์ด้วย
แม่ขอนี้นะ
ไหน Care Bear
เขียว โอเค
ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องอยู่ในงบใช่ไหม โอเค แล้วเราจะได้กี่ชิ้น
ไข่เห็นไข่มาเวทอยู่ตรงนี้
มีใครมาหลบไปตรงนี้ พี่เนได้อะไรคะ
ค่ะเอาวันนี้อ่ะ
อันนี้กี่บาทคะ อยู่ในงบหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ แต่มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไหนขอดูก่อน มันคืออะไร
แต่มันอยู่ตรงนี้อ่ะแม่มันคืออันเนี้ย
อ๋อ มันคือที่ผูกผมในยางมัดผม
อ่ะ ให้เอาสีม่วง
ใช้ประโยชน์ได้จริงป่ะ มันต้องใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ
ใช้ประโยชน์ได้
โอเค
นี่อยากเอาอันนี้อ่ะเนี่ย
สายรุ้งเปล่า โอ้ สายรุ้งเหมือนกัน
ได้ไหม
ได้ค่ะ
มาทางนี้หน่อย มาดูหน่อย
สายรุ้งไหมคะ สายรุ้ง
อะไรคะอยากดูอ่ะอยากดูอ่ะ
Candy ใช่ไหม ใช่อันนี้ไหม ไหนแม่ขอดูหน่อย
ได้
เอาจะชนพี่เขานะ
จากกันแล้วนะ
หลบทางให้น้องด้วย นี่ไงนิวยู สายรุ้ง
แม่มานี่มานี่มานี่
สงสัยจะได้แต่ Care Bear
นี่ขอได้นี่ไม่เกี้ยว
เดี๋ยว อันนี้คืออะไรนะ กิฟต์ เมื่อกี้บอกมีกระเป๋าตังค์ด้วยเหรอคะ
อันนี้คือกระเป๋าตังค์ นี่ไงอันนี้กระเป๋าตังค์
อ๋อ ดูตรงไหนว่าเป็นกิฟต์ดูตรงไหนว่าเป็นกระเป๋าตังค์ อ๋อ ถ้าเขามีให้แบบนี้เราก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิ ใช่ไหม นี่ยูได้อะไรคะ
ได้สองอย่างแล้ว ให้มันละลายก่อนนี่อยู่นี่
แวะไปเรื่อยเลยนะเธอเนี่ย <laughs> เห็นที่บีบไม่ได้
มีอันไหนใส่
ไหน มีอันไหน เจอไหมนะสายรุ้ง สงสัยจะไม่มีจะได้อดแล้ว
ไหน Oh no! ผีเสื้อ
ผีเสื้ออะ อนุโลมก็ได้
แม่
ผีเสื้อ
แต่ว่าเดี๋ยวมันละลายก่อนผีเสื้อให้เก็บก่อนค่อยไปเลือกไอติม
ไปเลือกอันอื่นก่อน
แม่คะหนูเห็นเค้กสีรุ้งอยู่ที่เซเว่นแต่หนูไม่รู้ ว่าที่เซเว่นนี้มีเค้กสีรุ้งไหม
เดินไปดูค่ะ เค้กสีรุ้ง ว้าว นิวยูได้สีรุ้ง มาหยิบได้เลย ยาฮู แบ่งพี่เนกินไหม
แม่คะหนูอยากกินอ่ะ
ว้าว
อันนี้อะแม่ น่ะแต่ว่ามันไม่ แม่แต่ว่ามันไม่มีสีรุ้งเลย
ไหน อยากกินอันนี้แต่มันไม่ใช่สีสายรุ้ง แล้วมันอยู่ใน challenge สีสายรุ้งหรือเปล่า
สีเขียวมีสีสายรุ้ง
แต่มันมีแค่สีเขียวนี่
สีสายรุ้งมีสี
ใช่ไหม <laughs>
เอาอันนี้ได้ไหม
สายรุ้งอีกแล้ว ใช่ไหมสายรุ้งเปล่า ไม่ใช่สายรุ้งนี่
มันเหมือน
มันคืออะไร เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย <laughs> แต่เราจะเอาไปทำไมล่ะ ใช่ไหม พอยัง
ยัง ขวดนมอ่ะ
ขวดนมสีชมพูนะคะ
อยากได้ ในนี้ก็มีแต่ของสีม่วงสีชมพูอ่ะแม่
หืม
ในนี้ก็มีของสีม่วงสี
นี่ไงมันก็เป็นสายรุ้งนี่ไง
เนี่ย แม่นี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม แม่อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
29 บาท ไหนขอดู สายรุ้งเปล่า
ขออันนี้ได้ไหม
ไม่มาดูสายรุ้งเปล่า
มันมี25
มันอยู่ในนี้เปล่า นี่ไง gummy bubble ผลไม้รวม อันนี้แหละ แต่มันอยู่ผิดช่องเฉย
เอาได้ไหม
ๆได้ อันไหน
25 บาทเลยนะ
อันละ10 บาท
มาสลับกันเหรอ
ใช่
อันนี้เอาออกแล้วอันนี้ขยับไป
มันสลับ ใช่ใช่ ของนิวยูเนี่ยน่าจะเกินงบแล้วนะคะ
ของหนู50แล้วเหรอ
โดยประมาณค่ะ
จะประมาณว่าอะไร
ก็ใช่ น่าจะประมาณนั้น น่าจะ50 บาท อะไรอีก มีของใช้บ้างไหมเนี่ย มีแต่ของ กินเล่น
ถ้าหนูรวมของน้องด้วยก็จะเป็น60
อือหือ หนูพอแล้วโอเค
แต่หนูไม่กินไอติมแล้วหนูไม่อยากกิน
โอเคได้ค่ะ
หนูอยากกินไอติม
อืม ได้ค่ะ
ไอติม
โอเค ไปหยิบเอา ไม่มีของใช้เลย มีแต่ของกิน
มีนี่ไงยามัดผม
เหรอ
ไม่เอา
สายรุ้งนะ
อยากดูอันอื่นก่อน นี่แพนด้า ไหนมีแพนด้า ไม่เคยเจอแพนด้า นี่ไงแพนด้าอยู่ตรงนี้ก็มี
แพนด้าใช่สายรุ้งหรือเปล่า
อันนี้ใช่สายรุ้งไหม แต่ว่าไม่มีอันเนี้ยใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้อ่ะได้ เอามือออก อันนี้อ่ะได้
เดี๋ยวดูก่อนมีมา
อันนี้อ่ะได้
ไหนไหน
อนุโลมให้ได้ ผีเสื้อได้อยู่
ไปดูของอันนี้นี่นะ ข้างล่างด้วยนะแม่ ไม่เอาไอติมและ
เอาเขาจะเอาอะไรอ่ะ
มันมีแมงอยู่ในเนี้ย
แมงอะไรคะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาจัดการเอง พี่พนักงานเขาจะจัดการเองค่ะ
นี่อะไร กัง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 
อันนี้อะไรเหรอคะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะคืออะไร
เดโน่ cotton candy
อันนี้อ่ะ
ยูรู้ไหมว่าเนี่ยมันสามารถไปทำสายไหมได้ด้วยนะ
อันนี้
ปาไปดูพี่เนกันพี่เนได้อะไร
อันนี้39 บาท
<laughs> ที่ไหนล่ะ
หลอกเล่น
299 บาท เกินงบไหมคะ
299 บาทไม่รู้อ่ะ
100 บาทเนี่ยเรามีงบ100 บาทอันนี้299 บาทเกินงบไหมคะ เกิน ไปทางนี้
อุ๊ย
ไป
โอ้แม่ ไหนดู Oh my ของใช้ อุ้ยเคเบชีดุง เคเบชีดุงแม่เคเบชีดุง
ไหน อ๋อ
สีรุ้ง
อะไรกี่บะ
มันเกินงบ ใช่เกินงบ โอเค
ไปต่อกัน ถึงเปล่า ยูสีอะไร
ชิ้น หมวกดีกว่า ไป
ได้สีรุ้งกี่อันนี่
หนูได้หนึ่งหนูได้5 อัน หนูได้6 อัน
ไปจ่ายตังกันค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่สีอยู่เลยไหนดูหน่อย อ๋ออยู่อันนี้ มาไปจ่ายตังกัน
ไปเลย
อะไรเนี่ย
เอารอก่อน อันนี้จ่ายก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs>
ค่ะ กดเบอร์ด้วยค่ะลูก
ว่างเลยเหรอ
นี่ไงพี่เขากำลังทอนให้ค่ะ ขอบคุณค่ะด้วย
คุณค่ะ แม่
ถือไว้ก่อน
หนูจะให้นิว20
20พอหรือเปล่า
พอมั้ง อ่ะ120ไม่พอแน่เลย
กดเบอร์ค่ะ กดสีเขียวด้วยค่ะ
หนูว่าจะมาดึงกางเกง111อ่ะ
เอาตังค์จ่ายพี่เขาด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเพิ่ง
ยู
เอาอันนี้ค่ะ อ่ะ ตังทอน ไปถือของตัวเองเลยค่ะ ไปเลย <laughs> ไหนมาดูกันว่าได้อะไรกันบ้าง อันนี้คืออะไรคะ
คือกำไรแขน
<laughs> กำไลแขน พี่เนยมีอะไรบ้าง
ยางมัดผม
อ่ะฮะ มีอะไรอีก
ขนม
ขนม
แล้วก็
กัมมี่
มัดเมเลอร์
กามันเมโล กัมมี่
แล้วก็นี่
โอ้อันนี้คือสายรุ้งเหรอคะ <laughs> อันนี้คือหนูอยากกินเอง มีแต่ของกินทั้งนั้นเลย ได้กี่อย่างเนี่ย
ได้5 อย่าง
5 อย่าง โอเค มาดูของน้องบ้าง
นี่กล่องแคร์แบร์กำไร
กำไลกล่องแคร์แบร์
แล้วก็นี่นะ
อะไรอ่ะ เอาไปถักเปียเหรอคะ
เหมือนกันเลยก็นี้
<laughs> อันนี้คืออยากกินเอง
ก็ กัมมี
อ่ะฮะ
่
อุ้ยแต่มีชิ้นใหญ่ด้วยนะ ว้าว นี่ของแท้เลยเนี่ย สายรุ้งของแท้เลยเนี่ย ใช่ไหม
หนูมีห้า
ขนมเค้ ก 5 อย่างเท่ากันเล
ขอแกะอันนี้ก่อนนะ
ย เดี๋ยวค่อยไปแกะที่บ้านดีกว่าค่ะ
วันนี้เนญ่านิวยูได้เรียนรู้ราคาสินค้า
ได้คำนวณค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่ไม่เกินงบ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
แม่แอบเห็นว่า ซื้อกล่องสุ่มมาด้วยเหรอข้างใน
ใช่
ไหนมาดูหน่อยสิว่ากล่องสุ่มนั้น
หนูก่อน
จะมีอะไรบ้างอะใครจะเป็นคนเปิดกล่อง
อยู่
โอเคนิวยูจะเป็นคนเปิดก่อนใช่ไหมคะ ลองดูเลยมันเป็นกำไลใช่ไหมคะกล่องนี้ แต่ว่ามาสุ่มสีใช่ไหมว่าข้างในจะเป็นสีอะไรใช่ไหมคะ <laughs> สีเขียว ให้พี่เขาดูด้วยพี่เขาก็อยากดูด้วย มีแค่อันนี้เหรอมีแค่กำไลเหรอคะ ไหนเป็นรูปอะไรรูป Care Bear สีเขียวเหรอ ไหนโชว์หน้า Care Bear หน่อย ว้าวสีเขียวแต่กล่องเป็นสีสายรุ้งข้างในต้องมาสุ่มอีกทีว่าเป็นได้สีอะไรใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ๋ออะไรน่ะขนมคุกกี้ โอเคพี่เนญ่าต้องสุ่มอะไรเนี่ย ห่อเป็นสายรุ้ง ข้างในเป็นยางมัดผมอันนี้คือต้องมาสุ่มสีใช่ไหมว่าได้สีอะไร อ่ะลองเปิดดูสิ
สีม่วง
สีม่วงชอบไหมล่ะ
ใช่
โอเค
ที่จริงมันเปิดอย่างนี้แต่ว่าจะเปิดได้
อ่าฮะ แล้วมีขนมด้วยไหมคะ คุกกี้เหมือนกัน
ไม่ใช่ นี่
ไหนอ่ะ
ช็อกโกแลต
แล้วก็แล้วเหรอคะ โอเค งั้นวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย อร่อยไหม ไหนขอดูของพี่เนญ่าหน่อย